การเลือกข้างเป็นสิ่งที่หลายชาติในอาเซียนพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดครับ โดยเฉพาะการเลือกว่าจะอยู่ฝั่งจีน หรือว่าอยู่ฝั่งสหรัฐ แต่เวลานี้อินโดนีเซียดูจะเนื้อหอมกว่าชาติอื่นๆในอาเซียน เมื่อจีนและสหรัฐต่างพยายามหว่านล้อมอินโดนีเซียด้วยมาตรการด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง เพื่อดึงให้อินโดนีเซียเข้าข้างฝ่ายตัวเอง ซึ่งก็สร้างความลำบากใจให้กับอินโดนีเซียไม่น้อยเช่นกัน ทำไมมหาอำนาจทั้งสองประเทศจึงอยากได้อินโดนีเซียมาเป็นมิตร และอินโดนีเซียจะเลือกฝั่งจีนหรือสหรัฐ หรือว่าไม่เลือกใครเลย ประเด็นความสัมพันธ์สามเส้านี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับ ในเรื่องบทบาททางการทูตโจโกวิโดโด ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย มีพฤติการที่บ่งบอกชัดเจนถึงการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ไม่ใกล้ชิดกับสหรัฐมากจนเกินไป และไม่ใช่อะไรๆก็จะต้องพึ่งพาจีนอย่างเดียว แต่จะเน้นสังเกตการณ์ทั้งสองฝ่าย สร้างความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งนโยบายนี้ถูกใช้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ที่เรียกว่า Free and Active ที่มีจุดยืนเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด แต่สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์มองครับว่าแท้จริงแล้วอินโดนีเซียอาจเลือกข้างมาพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ประธานาธิบดีวิโดโดทุ่มความสนใจส่วนใหญ่ไปยังการสร้างความเป็นชาตินิยมหนึ่งเดียว และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่สำคัญ เห็นได้จากโครงการ 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือว่า Belt and Road Initiative ที่รัฐบาลจีนได้เสนอให้รัฐบาลอินโดนีเซียร่วมด้วย จนเกิดเส้นทางรถไฟความเร็วสูง สายจาการ์ตาบันดุง เชื่อมต่อระหว่างเมืองหลวงของอินโดนีเซียกับเมืองเอกของจังหวัดชวาตะวันตก ที่มีขนาดใหญ่อันดับที่ 4 ของประเทศ ซึ่งจะลดระยะเวลาเดินทางจาก 3 ชั่วโมง ให้เหลือเพียงแค่ 40 นาที นอกเหนือจากรถไฟความเร็วสูง จีนยังคงเร่งใช้นโยบายทางเศรษฐกิจ เพื่อสนับสนุนอินโดนีเซียอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกที่โควิดระบาดหนัก จีนได้ส่งวัคซีนจำนวนมากไปให้ หรือการร่วมลงทุนเหมืองนิกเกิลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังผลักดันโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ที่มีตัวเลขการลงทุนมากกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.65 แสนล้านบาท อินโดนีเซียมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ยอดเยี่ยมกับจีน นักวิชาการบางกลุ่มยังวิเคราะห์ครับว่า ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจระดับชาติเท่านั้น แต่ชนชั้นทางการเมืองในอินโดนีเซียก็กำลังพึ่งพาผลประโยชน์จากการกู้เงินที่มีภาระผูกพันต่ำกับจีน จึงทำให้ความสัมพันธ์ของสองประเทศดูใกล้กันมากขึ้น จนฝั่งตะวันตกเริ่มสังเกตได้ถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เพราะว่านับตั้งแต่วิโดโดดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เขาได้เดินทางไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพื่อหารือแบบส่วนตัวมากถึง 8 ครั้ง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับการหารือแบบส่วนตัวกับประธานาธิบดีสหรัฐ ทั้งในยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบัน รวมกันแล้วมีแค่ 4 ครั้งเท่านั้นครับ ความกระตือรือร้นในการร่วมมือกับจีนยังเป็นที่ไม่ถูกใจนักสำหรับชาวอินโดนีเซียบางส่วนด้วยครับ เมื่อผลสำรวจความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียของ Lowy Institute สถาบันวิจัยของออสเตรเลีย ที่ศึกษาเปรียบเทียบกันระหว่างปี 2011 กับ 2021 พบครับว่าในปี 2021 ชาวอินโดนีเซียกว่า 60% มองว่าถ้าอินโดนีเซียจะเลือกข้างก็ควรเลือกข้างตรงข้ามกับจีน เพื่อกำจัดอิทธิพลจีนที่กำลังแผ่ขยายในประเทศ ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 10% จากปี 2011 ขณะที่ 43% มองว่าการสานสัมพันธ์กับจีนจะส่งผลดีต่ออินโดนีเซีย โดยคะแนนดังกล่าวลดลงจากที่เคยสำรวจไว้เมื่อปี 2011 ที่ได้ 54% และ 48% เห็นด้วยว่าจุดมุ่งหมายของจีนคือการครองเอเชีย นอกจากนี้แม้โครงการ BRI จะเอื้อประโยชน์หลายอย่างแก่อินโดนีเซีย แต่ก็มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง เพราะว่าบางฝ่ายมองว่าโครงการนี้จะทำให้จีนเข้าถึงหลายพื้นที่ในเอเชียกลางและแปซิฟิกได้ง่ายขึ้น และการผูกมิตรกับจีนไม่ได้ทำให้อินโดนีเซียได้ประโยชน์แต่เพียงอย่างเดียว เพราะประธานาธิบดีวิโดโดรวมถึงชาติอื่นๆในภูมิภาค จะไม่สามารถตอบโต้จีนกรณีมีข้อพิพาทเรื่องดินแดนและอาณาเขตทางทะเลจีนใต้ได้ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาหน่วยลาดตระเวนชายฝั่งของจีนใช้เลเซอร์ยิงใส่หน่วยลาดตระเวนกองทัพฟิลิปปินส์ขณะกำลังขนส่งเสบียงในพื้นที่แถบทะเลจีนใต้ และส่งผลให้ความตึงเครียดในบริเวณดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้น แต่ลูฮุตบินซาปันใจตัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงประสานงานกิจการทางทะเลและการลงทุนอินโดนีเซีย กล่าวว่าจีนไม่เคยเข้ามาบงการอินโดนีเซีย ขณะที่เจ้าหน้าที่จากสหรัฐมักมาพร้อมกับเงื่อนไขที่ยุ่งยากมากกว่า แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักการเมืองระดับสูงของทั้งสองประเทศ หากรัฐบาลจีนผูกมิตรกับอินโดนีเซียด้วยนโยบายทางเศรษฐกิจ สหรัฐก็ดูเหมือนจะใช้เรื่องความมั่นคงทางทหารกับนโยบายต่างประเทศด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกมาเป็นจุดขายให้อินโดนีเซียไม่เอนเอียงไปทางจีนมากจนเกินไปครับ สหรัฐได้ตระหนักมานานแล้วครับว่าภูมิภาคอินโดแปซิฟิกมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของประเทศ โดยหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง สหรัฐก็แสดงจุดยืนด้วยการระบุชัดเจนในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกว่าประเทศจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อเอเชียมั่นคงเช่นกัน จึงพยายามเข้ามามีบทบาทในด้านต่างๆ ทั้งการค้าเสรีและความพร้อมรับมือระดับภูมิภาคต่อภัยคุกคามข้ามชาติในศตวรรษที่ 21 ทางด้านโจไบเดนเองก็เคยกล่าวว่าทำเนียบขาวอนุมัติการขายอาวุธและเครื่องบินรบ F-15 จำนวน 36 ลำ มูลค่ารวมกว่า 14,000 ล้านดอลลาร์ให้อินโดนีเซีย เพื่อยืนยันถึงนโยบายต่างประเทศสหรัฐที่ต้องการสร้างความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นอกจากการซื้อขายอาวุธสหรัฐยังเป็นผู้นำจัดการซ้อมรบร่วมด้วยหลายครั้ง เช่นช่วงเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาเราได้เห็นทหารกว่า 5,000 นายจาก 14 ประเทศ ร่วมกันซ้อมรบซุปเปอร์การูดาชิลด์ครอบคลุมทั้งกองกำลังทางบก ทะเลและอากาศที่อินโดนีเซีย ในการซ้อมรบครั้งนั้นสหรัฐแถลงข่าวต่อโลกว่าเป็นการซ้อมรบร่วมที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และจะเกิดการซ้อมรบขึ้นเป็นประจำเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศและภูมิภาค การซ้อมรบที่ว่ามีเยอะขนาดไหนยกตัวอย่างได้จากความร่วมมือฟิลิปปินส์กับสหรัฐที่จัดการซ้อมรบบาลิกาตัน การซ้อมรบคอบาโกร่วมกับประเทศไทยและพันธมิตรหลายประเทศ หรือการซ้อมรบทาลิสแมนเซเบอร์กับออสเตรเลีย การซ้อมรบระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่น รวมถึงการซ้อมรบทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกอย่างริมแพคเมื่อปี 2018 ที่สหรัฐไม่ได้เชิญจีนร่วมด้วย โดยให้เหตุผลนะครับว่าจีนมีพฤติกรรมสั่นคลอนความมั่นคงในทะเลจีนใต้ อีกหนึ่งข้อสังเกตการซ้อมรบที่เพิ่งจบลงไปได้ไม่นานอย่างครอบาโกประจำปี 2023 สหรัฐส่งทหารเข้าร่วม 6,000 นาย จากผู้เข้าร่วมฝึกซ้อมทั้งหมด 7,394 นาย และยังเริ่มซ้อมรบด้านอวกาศกับการจัดการภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่ทำให้เกิดการคาดการณ์นะครับว่าสหรัฐอาจจะพยายามส่งสัญญาณไปยังจีนว่าพร้อมสู้ในภูมิภาคนี้ทุกเมื่อ การที่สหรัฐซ้อมรบบ่อยครั้งในเอเชียก็สร้างความกังวลใจให้กับจีนไม่น้อยครับ ในปีที่ผ่านมาเจ้าหลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้ออกมาเตือนว่า ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไม่ใช่เกมการเมืองของสหรัฐ และสหรัฐจำเป็นจะต้องให้เกียรติเคารพไม่ก้าวล่วงอธิปไตยของประเทศใดในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ความพยายามกดดันแบบยุคสงครามเย็น ที่จะต้องทำให้ประเทศในภูมิภาคจำเป็นต้องเลือกข้าง เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาสำนักข่าว The San Diego Union Tribune รายงานความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่เอ่ยปากว่าสหรัฐพยายามขัดขวางการพัฒนาของจีน พยายามแสวงหาความมั่งคั่งและอิทธิพลในเอเชีย ทำให้โลกถูกคุกคามและไม่ได้รับสิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ อีกทั้งยังสร้างความปั่นป่วนด้วยการสนับสนุนไต้หวัน หรือว่าการให้การสนับสนุนใดๆแก่ชาติหรือเขตแดนใดก็ตามที่จีนมองว่าเป็นศัตรู รวมถึงเหตุผลที่ว่าสหรัฐกำลังบีบให้หลายชาติในเอเชียต้องเลือกข้างโดยไม่จำเป็น แม้สำนักข่าวและนักวิชาการส่วนใหญ่จะมองว่าอินโดนีเซียพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าเป็นพันธมิตรทางทหารอย่างเป็นทางการกับสหรัฐ แต่ว่าการถูกล้อมรอบด้วยนานาชาติที่ร่วมกันซ้อมรบกับสหรัฐก็นับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อินโดนีเซียไม่สามารถละทิ้งความสัมพันธ์กับสหรัฐได้ สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์ระบุครับว่าในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2022 จีนลงทุนในอินโดนีเซียไปแล้วกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่สหรัฐยังมีตัวเลขอยู่ที่ราวๆ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นครับว่าอินโดนีเซียเป็นผู้เล่นในเกมการเมืองที่สำคัญของอาเซียน ทั้งในด้านสังคม การเมือง วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ ซึ่งอินโดนีเซียกำลังแสวงหาผลประโยชน์ให้กับชาติ ด้วยการทูตแบบไม่ผูกมัดกับมหาอำนาจใดอำนาจหนึ่งมากจนเกินไป โดยสิ่งหนึ่งที่สหรัฐกับจีนมองตรงกันก็คือ การเล็งเห็นว่าอินโดนีเซียมีความสำคัญด้านความมั่นคง และเป็นหนึ่งในตัวแปรต่อการรักษาดุลอำนาจ อากุส วิโจโจ อดีตผู้อำนวยการ National Resilience Institute สถาบันการศึกษาของอินโดนีเซีย กล่าวถึงนโยบายการทูตอินโดนีเซียยุคหลังกับสำนักข่าว VOA ครับว่า อินโดนีเซียกำลังตัดสินใจจะแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ชาติ ขณะเดียวกันก็พยายามชูภาพลักษณ์ในการเป็นประเทศที่สร้างสันติภาพโลกไปพร้อมกัน ไม่นานมานี้ประธานาธิบดีวิโดโดสร้างเสียงวิจารณ์ให้กับผู้นำโลกตะวันตกในการประชุมสุดยอดกลุ่ม G20 ซึ่งจัดขึ้นที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซีย เพราะว่าเขาไม่ได้ห้ามให้วลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียเข้าร่วมการประชุม แม้ว่านักการทูตหลายชาติจะเรียกร้องให้เจ้าภาพห้ามผู้นำรัสเซียเข้ามามีส่วนร่วม ด้วยเหตุผลว่ารัสเซียรุกรานยูเครน แม้สุดท้ายประธานาธิบดีปูตินจะไม่ได้มาร่วมการประชุมดังกล่าวก็ตามครับ วิโดโดยังกล่าวในที่ประชุม G20 ว่าไม่ต้องการให้เกิดสถานการณ์แบบยุคสงครามเย็น และพยายามแสดงจุดยืนเรื่องความเป็นกลางจากการไปเยือนทั้งยูเครนและรัสเซีย เข้าพบทั้งวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครน และพบกับปูตินผู้นำรัสเซีย รวมถึงเสนอให้อินโดนีเซียเป็นตัวกลางยุติความขัดแย้ง เพื่อแสดงจุดยืนว่านโยบาย Free and Active ยังคงเป็นสิ่งที่อินโดนีเซียยึดมั่นเสมอมา ปราโบโว ซูเบียนโต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอินโดนีเซีย เคยแถลงการร่วมกับลอยด์ ออสติน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ โดยชี้แจงว่าอินโดนีเซียไม่ได้เป็นศัตรูกับทั้งสหรัฐและจีน และเมื่อถูกถามเกี่ยวกับแรงกดดันเรื่องการจัดการปัญหารัสเซีย ซูเบียนโตระบุว่าอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์ยาวนานกับรัสเซียและจีน เห็นได้จากการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่ดี โดยใช้อาวุธและเครื่องบินเก่าจากรัสเซีย ร่วมกับเครื่องบินใหม่จากฝรั่งเศส ในการซ้อมรบหลายครั้ง เพื่อรักษาสมดุลทางอำนาจของทั้งสองฝ่าย อินโดนีเซียจะพยายามรักษาความสัมพันธ์อันดีกับทุกประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจ ซึ่งเราได้ประกาศอย่างเปิดเผยมาตลอด ว่าจีนถือเป็นชาติที่เป็นมิตรกับอินโดนีเซีย นักวิเคราะห์ของนิวยอร์กไทม์มองว่าเวลานี้อินโดนีเซียและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่างตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องผูกมิตรกับจีน ซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดในภูมิภาค อินโดนีเซียยังคงเผชิญปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตกยาวจากช่วงโควิด และมหาอำนาจอย่างจีนก็ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาดังกล่าวได้ ขณะเดียวกันก็ต้องยกระดับความสัมพันธ์กับสหรัฐควบคู่กันไปในด้านความมั่นคง แต่สิ่งที่ต้องถามต่อคืออินโดนีเซียจะยังคงยึดนโยบายเป็นกลางไปได้อีกนานแค่ไหน 10 ปี 20 ปี หรือว่าอีกไม่นาน เมื่อในวันข้างหน้าอาจมีเหตุการณ์ที่บีบให้อินโดนีเซียจำเป็นต้องเลือกข้าง ว่าจะเลือกเดินไปทางไหน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นหรือว่าข้อมูลดีๆกับเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ